ครับสวัสดีครับพบกับไก่หางยาวขอนแก่นครับผมคือว่า ได้ลูกมันหลายตัวแล้วคันมีผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อมา พอได้ลูกมาหลายตัวเติบอยู่ ตัวนี้ไก่อายุ3 ปีปลายครับ คันหางบ่หลุดบ่ขาดก็สิ4 เมตรแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ก็สิ เท่าใด3 เมตร นี่แหละเพราะว่าหางเขาหลุดเขาขาดดูครับ
อุ้ยอีหยังลูกอีหยัง
ก็คิดเอาว่าประตูเหล็กสูง3 เมตร 20ก็เขาก็ซ้ำประตูเหล็กพอดีอ่ะก็คิดเบิ่งเอาอะ
ผมเดี๋ยวคือผู้ชายอยู่
ตา
ที่เนี่ย ตอนเจ้าบ่ตัดผมอ่ะเจ้าคือแม่ยิงเจ้าตัดผมแล้วเจ้าคือผู้ชายอยู่บัดนี้
บ่แม่นหยังเด้เว้าดูเลยเพราะว่าเขาฟังเสียงเฮา เขาฟังเสียง ว่าเฮาสื่อสารกันแท้บ่ บ่ว่าบอกลูกค้าลูกค้าบ่เฮ็ดเด้
ไอ้พอดีว่า ได้ลูกมาหลายตัวแล้วนะครับก็
ป้าได้อยู่กาวบ่
ได้ยืนปะได้ยืนก็เอา
น่าจะช่วยอยู่